ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน หกสอง เจาะ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้า สองหนึ่ง สองเจ็ด และ สองห้า ชุด สาม ตัว หก ศูนย์ สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อย บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ